พาชมสวนดอกไม้เด้อพี่น้อง สวัสดียามเช้าสดใสครับ วันศุกร์เมื่อนี่ วันศุกร์ที่ สาม ดอกไม้งามๆครับ แต่บาง บางหม่องมันกับใบหายนี่ไม่เข้าใจ นี่ใบหายครับใบเนี่ยใบหาย ไม่รู้ว่าเกิดเพราะอีหยัง นี่ใบหายหมดเลย เจอแล้วเจอโตแล้วเจอโตกินใบแล้วพี่น้องนี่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  โตเบ่งเลยนี่ ไม่กินใบดอกไม้กันฮะ คุณมันตามมงมงอยู่ มันตามมงมงร้อนใจร้อนร้อนตื่น ตื่นแล้ววันตื่นแล้ววัน พี่น้องเลย ดอกไม้กำลังงามๆ ว่าต้นนี้เหลือแต่ใบแก่แก่เหลือแต่งาใบหายหมด พูนตัวกิน นอนสบายเลยเขา นอนสบายเลยเขา เฮ้ยตื่นตื่นตื่น ตื่นตื่นตื่น ตื่นตื่นตื่น ลักกินใบไม้เขาหมดเลย โอ้ตายตายตายมาลักกินใบไม้กัน เดี๋ยวออกแค่นี้เดี๋ยวออกแค่นี้ อือ เหนียวแต่ จับยางแน่นเลยพี่น้อง พอแล้วไปหากินต้นอื่น ต้องใส่สูตรนี้แล้วครับ นี่ใส่สูตรนี้แล้ว นอนเซย พูดนะ ไปไปหากินหม่องอื่นเด้อบัดนี้ เขาเป็นสัตว์พี่น้องเขาไม่รู้หรอกว่าต้นดอกไม้ รู้แต่ว่ารสชาติอร่อยเขาก็กิน โอ้ยางอ้วนเลยพี่น้อง สีสันงามดี โอ้ยเจออีกแล้วบักหลายโตเลยพี่น้องเอ้ย มองดีๆกับ จังค่อยเห็น อืม พี่น้องเห็นบ่ พี่น้องเห็นไปนี่ โอ้ยมาลากินใบไม้กัน สรุปแล้วพี่น้องในที่สุดก็จับตัวขี้ขโมยกินใบได้แล้วเบิ่งแหน่ เฮ้ยมาลักกินใบไม้กันหมด จับได้ ห้าโตพี่น้อง น่ารักปะพี่น้อง น่ากินใบดอกไม้กันหมดเลยแอดแลด เอาขี้กันแล้วบัดนี้ ขี้กันแล้วบัดนี้เอา หืม เดี๋ยวไปปล่อยเขาป่าคือเก่าล่ะพี่น้องบ่ขามันดอกคือตน คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้พี่น้อง เจอสัตว์แปลกๆเวลาที่ ลงให้เบิ่ง อ่ะเท่านี้ละ